เป็นไงบ้างครับ สีแดงสวยไหมครับ เปิดเอามาแล้วนี่ครับ มีสีเทาอ่อนนะครับ อ่อนพื้นเรือภายในแล้วก็เทากลางดำแล้วเทาเข้มแดงครับ ทั้งหมดห้าเฉดสีนะครับ จะสังเกตว่า จะสังเกตว่าข้างล่างขอบชายเนี่ยเราจะตัดดำเป็นเส้นยาวไปจนถึงข้างหลังนะครับ นะฮะ รับกับขอบบนนะครับ ส่วนสีเทาด้วยเราตัดยาวเลยนะครับ เราหนีเส้นลายของเรือนะเที่ยวนี้ฉีกออกมาเลยว่าให้เราเป็นแถบเดียวกันยาวไปจนถึงท้ายเรือ ถ้าเราเป็นเส้นลายของเรือถึงเส้นลายนี้เราจะต้องสีต้องเฉียงขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมดูแล้วมันธรรมดาไป อันนี้ดูดูดีกว่านะครับ ดูดีกว่า
You will never understand what I went through. You never were a good listener, a good listener. You will never understand what you put me through, and you never be a good lover, a good lover. At first I believed I was the lucky one, but I was just fooling myself, fooling myself. You think you can talk sense to me, like we are gonna be okay. We're not okay. So is this gonna take?
คุณแดงสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะเนี่ยแดงสติกเกอร์นะครับ เราร่วมงานกันเมื่อยี่อ่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับพี่แดงกับผมเนี่ยร่วมงานระดับโลกเลยนะครับ แข่งปารีสมอสโกปักกิ่ง เราทีมอีซูซุเราไปติดสติกเกอร์รถแข่งนะสามคัน พร้อม service รถ service ด้วย
So live along forgotten shadow. Better get it right this time around. I never heard a silence so loud before. I'm gonna love every minute of it, every second of it. Longing for that sound of you being gone, so I can hear my thoughts again, hear my thoughts again. So is this gonna take all night?
Don't wanna waste no more time, yeah, you're damn right. Already gave you my love once, but now I'm fed up, gonna take it all back, 'cause we're a no-go. I know that I do better solo, so move along for God and shadow. Better get it right this time around, yeah, we're a no-go. I know that I do better solo, so move along for God and shadow. Better get it
ก็ปูยางกันลื่นนะครับ ปูทั้งลำเลยนะครับ นะฮะ two-tone ข้างล่างอีกโทนหนึ่งข้างบนโทนหนึ่งนะครับ ปูพื้นฮะกันลื่น เดินนุ่มเท้านะครับ เบาะนี่ก็สองทิศทางจะหันหน้าไปข้างหน้าหรือมาด้านท้ายเรือก็ได้นะครับ เพียงแค่โยกมานี่ก็เป็นที่นั่งได้ละ นั่งไปข้างหน้านะครับ หน้าปัดสะดวกนะฮะ เราเข้าไปดูข้างในกันหน่อย ข้างในนี่นอนได้สองคนสบายๆเลยนะครับ มีห้องน้ำด้วย นะที่เก็บของนะครับ ห้องน้ำนะครับ เป็นส้วม portable ใช้งานแล้วก็ปิด เก็บแล้วก็เอาไปใช้ ข้างนอก อันนี้เป็นฝาแฮชที่เปิดได้ล็อกได้นะ แล้วก็ล็อกตรงนี้ล็อกเลยซ้ายขวาแข็งแรงมากนะครับ เปิด เปิดก็ผลักไปเลยข้างบนเลยครับ
So loud before. I'm gonna love every minute of it, every second of it. Longing for that sound of you being gone, so I can hear my thoughts again. Hear my thoughts again. Don't wanna waste no more time, yeah, yeah.
เป็นไงบ้างครับ เห็นแล้วชอบไหมครับ ผมนี่อย่างชอบเลยนะฮะ เป็นเรือที่เนี่ย flare bow เห็นได้ชัดถ้ามองมุมตรงๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ flare bow flare bow เป็นเอกลักษณ์ของควินเทคนะครับ ที่เป็นเรืออลูมิเนียมที่มีไม่กี่ยี่ห้อที่มีนะ นอกจากว่า made to order ขึ้นมา แต่ว่าเป็นเรือที่ปั๊มมาตรฐานนี่มี flare bow มีไม่กี่ยี่ห้อนะครับมีควินเทคนี่แหละครับ รู้สึกว่าเขาจะจดทะเบียนไว้ด้วยนะครับ เป็นลิขสิทธิ์
Shadow. Better get it right this time around.